อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะอันนี้แก๊งแรกโอเคอันนี้ไอเวทเหรอ หนุ่มแม็กโอ้เย็ดเย็ด เย็ดดิวหัวดำที่เดินวางบอลเย็ดดาวเท้าไอซอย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 โอ้ยอา ทั้งแก๊งเลยเหรอ ที่หนึ่งในไฟมันใช้ไม่ได้โง่ เฮีย
เอาไว้เก็บตัวหลุดครับพี่เปา
โอ้โหกว่าจะเลงกว่าจะอะไรนี่ อย่ามาตีกู โอ้ย
เต็มหัวตัน
พอละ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 เอา
ตันพี่
ยังไงกูคิดให้ดูไหม กูคิดให้ดูยัง เดี๋ยวกูคิดเลยเนี่ย
ทำอะไรครับ กินข้าวยังครับพี่
โง่จริง โง่จิบหาย
ใช่หรอ
โง่เหมือนโง่เหมือนควาย
กะเพราหมูสับหรือเปล่าพี่
กะเพราล้านปีกะเพราล้านปีหน้าปากซอยกะเพราล้านปี
โอ้โห แล้วก็พวกเนี้ยเสือสมิงหรือเปล่าพี่
กินไม่เผื่อคนข้างหลังเลยนั่งมองอยู่
มึงคงหงุดหงิดใช่ไหมเมื่อไหร่กูจะดูใช่ปะ กูอะยังไม่ดูเหมือนกัน
ให้เรามองดูในสิ่งที่กูกำลังสร้างอยู่กันบน
เฮ้ยใครอ่ะ
เวียนออนสตาร์ลีน่าลานวงการกูลานจนแข้งแตกได้
เฮ้ย พี่ต้า
กูทุบแสกหน้าแค่เป็นแค่แล้วมึงไม่ต้องไปน้อยหน้ามันและใครจะแกล้ง
อาร์ต
อะไรยังไงต้องฆ่าฟันออนสตาร์ลีน่ากูทุบภาพจำ
พี่โนเหรอเฮียหมัด เย็ด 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 เย็ดมีไอ้เบิร์ดด้วยเหรอ
ปีนี้กูระเบิดลั่นทุ่งเลยใครจะเถียงว่ากูไม่
อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะอันนี้แก๊งแรกโอเคอันนี้ไอเวทเหรอ อันนี้แฟมเหรอ อ๋อ นี่ไงตี หนุ่มแม็กโอ้เย็ดเย็ด เย็ดเซิร์ฟ เย็ด โอเค ทำไมนะ
คำพูดกับการกระทำทำไมมันสวนทางกันวะ
เย็ด
นี่น้ำลายมึงเอามาสาดกระเซ็นกูจะเป็นทุกอย่างแหละที่อยากจะเป็น
ไอ้บ๊อบ เมื่อกี้ใครนะ ชื่ออะไรวะลืมอ่ะที่มีปัญหาแจ็คกี้อ่ะลืมอ่ะ
ผลักดันวงการและกูเปิดประเด็นทำไมเชื่อก็อย่ามาเสือก
ไอ้บ๊อบบี้ อยู่ได้
เดี๋ยวสตีนประเคน Yeah ให้
อ๋อคิระเหรออ๋อเซฮายเซฮายใช่
เรามองดูในสิ่งที่กูกำลังสร้างอยู่กันบนสังเวียน All Star Arena ลั่นวงการกูลั่นจนแข้ง แตกได้ไม่ต้องมาบง
New World เย้ New World นำทีมโดยบางบอล เอีย บางบอล
การเดี๋ยวกูทุบแสกหน้าแค่เป็นแค่แล้วมึงไม่ต้องไปน้อยหน้ามันและใครจะแก๊งเสียอะไรยังไงต้องฆ่าฟัน All Star Arena กูทุบภาพจำเพื่อจะสร้างอะไรใหม่ๆไม่งั้นมึงคงไม่กล้ากัน
บิ๊กโจ๊ก บางบอล เบอร์ลิน เฮ้ย MV แม่งทำดีว่ะ เฮ้ยม็อกโอ้ยซิกซิกมาด้วยเหรอม็อกโคมาเหรอ เย็ด เย็ดดาวเท้าไอ้ซอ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 
มาเลยกูเน้นสร้างสรรค์และกูไม่คิดทำลาย
เย็ดเพราะว่าพี่อ้วนอ่ะเย็ด
กูทำกันแบบจริงๆไม่ใช่มาดีแต่น้ำลายเว้ยเหี้ย
Yeah ให้เรามองดูในสิ่งที่กูกำลังสร้างอยู่กันบนสังเวียน All Star Arena ลั่นวงการกูลั่นจนแข้งแตกได้ไม่ต้องมาบงการเดี๋ยวกูทุบแสกหน้าแค่เป็นแค่แล้วมึงไม่ต้องไปน้อยหน้ามันและใครจะแก๊งเสียอะไรยังไงต้องฆ่าฟัน All Star Arena กูทุบ
ไอ้ฟอส ไม่ใช่ไอ้ฟอสใครวะ
ภาพจำเพื่อจะสร้างอะไรใหม่ๆไม่งั้นมึงคงไม่กล้ากัน
อาลีน่าให้มึงจะไปใส่กับบาร์ไม่เปลี่ยนมึงพวกกล้าที่จะมา
อุ้ยอา
พวกมึงอยากจะมาพวกมึงก็เข้ามา
ทั้งแก๊งเลยเหรอ
ไม่สนว่ามึงเป็นมิตรแล้วมึงจะมาเป็นศัตรูที่เสียงกูกว้างกันแล้วมึงก็ดัง
เฮีย
แค่ปากไปควายถ้าเกิดว่าพวกมึงนี่จะสั้นเลยตอนนี้กูกำลังสั้นเลยพวกมึงแม่งไปอยู่ไหนตาหัวนะช็อตแล้วมึงก็รู้ว่าพวกกูไหว
เย็นไม่มีทางจะหยุดลันต่อให้ลมก็สักแค่ไหนจนแทบร่างกายจะผุ
อุ้ย
สายเลือดนักสู้ไม่ฝังข้างในกระดูกได้
เย็ดไอ้หมัด
รวมตัวคนดูได้เสียเวลากับผู้ที่ hate
เย็ด
กับผู้ที่ fake ลองไปเช็คที่ระดับไหนมา All Star กูจะ test มึงทำผู้ออกไปจนกูบอกเลยถ้ายังไม่ get ใครจะแชมป์ใครจะถือคนไหนจะไป
โอ้โห
get ข้ามแม่งไปเลยให้หมดไม่ต้องไปสอนนะเราเป็นคนมึงเป็นคนกูก็คนแค่มันไหวแค่จะเอาเราก็ช
ไอ้ช็อป
ถ้วยแล้วก็รางวัลถ้ามึงได้ก็เข้ามาช้อน
ลุงแม็ก บางบอล
แบบสุดแดงเดือด
ไอ้ตอสลุงแม็ก
กันมากันแบบสุด
ชักนม
แรงเกิดไหน
บางบอล
แค่มันเจ๋งให้มึงเดินเข้ามา
อันนี้กูไม่รู้จักกูขอโทษนะ ขอโทษจริงขอโทษจริง
เปิด All Star
มอคโค
Arena จะสร้างดาวให้มัน
ลีซอ
เชิดไอ้เหี้ย
อ๋อไปที่สอนรามเหรอ ไปที่สอนรามเหรอ อ๋อเหรอสอนรามเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ ลุงแม็ก
มากันแบบสุด
ชักนม อ๋อเบอร์ลินสอนรามเหรอโอเคบางบอล
แค่มันเจ๋งให้มึงเดิน
เออสอนรามสอนรามสอนรามจำได้ละ
น่าจะ
บ็อกซิ รีซอร์บ็อกโค
เฉิดไอ้เหี้ย
อาร์นี่ใครไอ้นี่ไอ้โกปะ ใช่โกปะแชท
ตาลีน่าจะสร้างดาวให้มันเฉิดไอ้เหี้ย
โอ้ เฮีย อันนี้คนลุก มึงดูช็อตนี้ดิ ไอ้เหี้ยลุงแม็กไอ้ซอยบอลลุงแม็ก ไอ้ซอ ไอ้ซอไอ้ตอสไอ้บอล ยูได สอนราม เฮียช็อตนี้โหดจัด มาดูดิ โอ้ เฮีย
ท้องร้องจอกจอกต้องคนอร์โจ๊กซอง 10 บาท อร่อยเต็มคำประโยชน์เต็มซอง
Shopee วิดีโอแหล่งรวมคลิปปังคลังรีวิว จ่ายโค้ดลด 30% ทุกวิดีโอ ดูเลยที่
แช่
ตาลีน่าจะสร้างดาวให้มันเฉิดไอ้เหี้ย
โห แล้วหน้าสภาคืออะไรวะ เททุกแก๊งเหรอครับ ข้างบนเหรอ ข้างบนมีอะไรข้างบนตรงไหนไม่เห็นมีอะไรเลย กูไม่เห็นจะไปดูจะมีอะไรเลย
จะสร้างดาวให้มันเฉิดไอ้เหี้ย
นี่คือ RR เหรอ นี่คือ RR เหรอ อ๋อสภา อ๋อสภา อ๋อสภาโอเคโอเคโอเค get ละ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 อันนี้คือโกโอเคโอเคเข้าใจละอันนี้สภา อ๋อเฮียหมัด โอเคโอเคเข้าใจละ
ไปแค่จะเอาเราก็ชนถ้วยและก็รางวัลถ้ามึงดูด้านเสียเวลากับผู้ที่ hate กูไม่ยอมคุยกับผู้ที่ fake เราไปเช็คกินระดับไหน
เออทำดีนะ
กูจะ test มึงทำผู้ออกประโยชน์กูบอกเลยถ้ายังไม่ get ใจแชมป์ใครจะถือถ้วยคนไหนจะมา get ข้ามแม่งไปเลยให้หมดไม่ต้องไปสอนเราเป็นคนมึงเป็นคนกูก็คนแค่มันไหวแค่จะเอาเราก็ชนถ้วยและก็แบบสุดแรงเกิด มาเปิดเอาสักเพื่อจะสร้างอะไรใหม่ๆไม่งั้นมึงคง
ทำดีทำดีทำดีถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดีอ่ะกูพูดตรงว่าดีอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าก็บอกว่าเป็น MV ที่ฟังแล้วแบบ รู้สึกว่าเป็น MV ที่เป็น MV จริงๆอ่ะ ใช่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  คือมันเป็น MV ที่ดูแ
เหี้ยเหลือนไอ้เหี้ย
ร้องดิร้องดิร้องดิ
ล้วมันดีอ่ะดูแล้วมันดีอ่ะไม่ใช่ดูแล้วแบบแล้วดูแล้วไม่ได้อะไรอ่ะดูแล้วแบบแนวได้
จะเหลือนเอ้ยสัตว์กะ ใครเขาจะแลมึงวะไอ้เหี้ยโง่
ใครเขาจะแลมึงไว้บ้า
แนวคิดเยอะ
นี่ดิใครเขาจะแลมึงวะนี่
มึงอะกระจอกเหี้ยเหี้ย
ดูแล้วมันตื่นเต้นดีใช่ไงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พีสวัสดีครับ
พี่บ่าวสวัสดีครับ
ปิดตายป่ะไม่รู้
ไอ้ Super Extreme นี่มันแรงกว่าตัวเก่าไหมครับพี่
ตัวไหนครับพี่ชาย
ไอ้4080 Super Extreme เนี่ย
มุมใบ2-1นะพี่เขือ
ซุปเปอร์อย่างเดียวพี่
อ๋อ Extreme นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีครับไม่มี
โอ้แต่สวยนะสวย
อ๋อของผมมาเหรอ Expert มาพี่ Expert
ใช่ เออ Expert
Expert มันได้ limited พี่เพราะในไทยมีไม่ถึง10ตัวครับ
โอ้
แล้วมีแค่ I have ไม่แค่ตัวเดียวครับพี่มันเป็นเหมือนแบบของเล่นอ่ะ
สวยครับสวยมากเลย
ใช่ครับพี่ชาย
พัดมานี่พี่พัด
สวยแต่ร้อนนะเขาบอก
อ๋อไอตัวตะแกรงมันร้อนเนาะ
ร้อนพี่ร้อนมันเป็นสองพัดลมไงพี่
โอ้
ร้อนแล้วทำไมไม่พัดอะพี่
อ่า
มันป้าม MV ไม่แค่ควักมีดมาสับกันใช่ใช่ MV ถือว่าดีนะครับสื่อความหมายได้ดีทุกแก๊งเราให้เกียรติทุกเมืองด้วยถือว่าโอเค คือทุกเมืองสำคัญเท่ากันหมดอะ